เป็นสกู๊ปพิเศษเหมือนเดิมนะครับที่ได้มีการรวบรวมข้อมูลเอามาให้รับฟังกันนะฮะเอาสกู๊ปเนี้ยชื่อว่าราสมุส ฮอยลุนที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูแล้วกันแล้วก็สื่ออังกฤษเนี่ยนะฮะหรือว่าสื่อหลายๆที่เนี่ยต่างพากันมองว่าราสมุส ฮอยลุนเนี่ยอาจจะก้าวขึ้นไปเป็นเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ก็ได้หรือว่าพูดง่ายๆว่าเป็นนิวฮาแลนด์แล้วกันนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ตั้งให้ว่าเป็นแบบนิวฮาแลนด์นะคือสื่ออ่ะเขาไปตั้งกันนะครับว่าเนี่ยเฮ้ยมันเหมือนแบบฮาแลนด์เลยเขาก็เลยบอกว่าเป็นนิวฮาแลนด์นะครับพอพูดถึงเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ครับแล้วก็พูดถึงราสมุส ฮอยลุนเนี่ยมันจะมีความคล้ายกันย้อนกลับไปครับฮาแลนด์กับแมนยูเนี่ยเคยมีข่าวอย่างหนักนะฮะในยุคของโอเลกุนนาร์โซชานะฮะที่แมนยูเนี่ยพยายามนักพยายามหนานะฮะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็แป๊กกันไปนะครับทั้งตอนที่ฮาแลนด์ย้ายจากสโมสรโมก็ตอนนั้นก็ให้ความสนใจเหมือนกันแต่ก็ก็แป๊กกันไปนะครับหรือแม้กระทั่งย้ายมาก่อนย้ายมาซิตี้ก็มีข่าวกับแมนยูแมนยูก็พยายามติดต่อโน้มน้าวแบบเต็มที่สุดท้ายก็แป๊กกันอีกนะฮะแต่ทีนี้นะครับแมนยูอาจจะเห็นนักเตะที่คล้ายกับฮาแลนด์ก็คือราสมุส ฮอยลุนนั่นเองนะครับที่มีความคล้ายๆกันไม่ได้ฮาแลนด์เวอร์ชั่นหลักก็เอาฮาแลนด์เวอร์ชั่นรองแล้วกันอะไรประมาณนั้นนะสำหรับศูนย์หน้าดาวรุ่งรายนี้วัยเพียงแค่ยี่สิบปีนะครับถือว่าเจ้าตัวเนี่ยเปิดตัวกับอตาลันตาได้ดีนะฮะทำไปแล้วสิบสี่ประตูแล้วก็อีกห้าแอสซิสต์จากการลงเล่นสามสิบสามนัดนะครับหลังจากที่ย้ายมาจากสตอมกาด้วยค่าตัวสิบเจ็ดล้านยูโรเมื่อปีที่ผ่านมานะครับฮอยลุนเนี่ยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็สัปดาห์นี้โดนสื่อเล่นกระแสค่อนข้างเยอะมากๆนะครับหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยมีการออกสตาร์ทกับทีมชาติเดนมาร์กแล้วก็ทำผลงานได้แบบ perfect เลยนะฮะกดประตูในเกมพบกับฟินแลนด์แล้วก็อีกสองประตูในเกมพบกับคาซัคสถานนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะก็เลยยึดพื้นที่หน้าหนึ่งของสื่อหลายๆสื่อกันไปนะครับซึ่งถ้าเกิดแมนยูให้ความสนใจราสมุส ฮอยลุนเนี่ยหรือว่าผมเรียกสั้นๆว่าฮอยลุนแล้วกันถ้าเกิดแมนยูให้ความสนใจในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้ฮะตอนแรกเนี่ยราคาเนี่ยวิเคราะห์กันออกมาอยู่ที่ประมาณไม่เกินสี่สิบล้านยูโรนะครับแต่ถ้าเกิดนักเตะยังทำผลงานได้ดีแบบนี้กับทีมชาติกับระดับสโมสรเนี่ยก็มีโอกาสที่ค่าตัวของนักเตะรายเนี่ยจะอัพขึ้นไปมากขึ้นกว่านี้นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือแมนยูเนี่ยต้องยอมเสี่ยงแหละนะฮะพอค่าตัวมันสูงนะครับนักเตะอายุน้อยด้วยนะฮะแล้วเราเนี่ยก็ไม่รู้นะฮะว่าย้ายมาเนี่ยจะตอบโจทย์หรือเปล่าทำได้ดีหรือเปล่าในลีกอังกฤษนะฮะความกดดันจะรับไหวไหมนะฮะนี่แหละคือความเสี่ยงส่วนหนึ่งนะครับมันก็ต้องมีการคิดกันบ้างนะครับบางทีการย้ายมาอาจจะดีก็ได้แต่มันก็เห็นเคสเยอะแยะเต็มไปหมดที่ย้ายมาอายุยังน้อยค่าตัวแพงก็แป๊กก็มีให้เห็นเหมือนกันเรื่องนั้นก็ว่ากันในเรื่องของอนาคตแล้วกันเนาะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือแมนยูจะมีคู่แข่งนะครับในหลายทีมใน อิตาลีให้ความสนใจนะฮะโรม่ายูเวนตุสนาโปลีก็มองถึงโอกาสการคว้าตัวฮอยลุนนะในช่วงซัมเมอร์เหมือนกันคือนาโปลีเนี่ยเขามองว่าถ้าเกิดเสียโอซิมเฮนเนี่ยเขาก็จะดึงนักเตะรายนี้นะครับแต่มันมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่มันเข้าทางแมนยูเต็มๆนะฮะก็คือดาวรุ่งรายนี้เป็นแฟนตัวยงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานะครับแต่ถ้าเกิดมีการยื่นข้อเสนอกันเข้ามากับบิ๊กบิ๊กทีมทีมอื่นๆเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะรับฟังเหมือนกันนะฮะเออไม่ใช่แบบว่าแมนยูทีมเดียวแต่ทีมในใจเบอร์หนึ่งที่ในใจของเขาเนี่ยก็คือแมนยูนี่แหละคือมันเข้าทางแมนยูเต็มๆถ้าเกิดแมนยูแบบติดต่อไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ดีลดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆนะครับสำหรับฮอยลุนเนี่ยโดนเอาไปเปรียบเทียบกับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับเนื่องจากว่ามีทั้งเรื่องของสรีระสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งนะครับมีความเร็วด้วยมีเทคนิคที่ดีนะครับแต่ขาดอย่างเดียวก็คือการจบสกอร์ที่ไม่ค่อยสม่ำเสมอสักเท่าไหร่แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะก้าวขึ้นไปเป็นฮาแลนด์ก็ได้เรื่องของการจบสกอร์ที่สม่ำเสมอมากกว่านี้นะฮะคืออารมณ์ประมาณว่าฮอยลุนเนี่ยมีโอกาสจบเยอะแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยคมอ่ะตามอายุไปแต่ฮาแลนด์เนี่ยคือแบบมีโอกาสจบได้แล้วก็เกมนี้จบไปได้แต่ว่าเกมหน้าก็ทบกันไป สองถึงสาม เม็ดสี่เม็ดอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแต่ว่าฮอยลุนเนี่ยยังไม่ถึงขั้นนั้นนะฮะแต่หลายๆอย่างเนี่ยมันมีทรงที่คล้ายๆกับฮาแลนด์แล้วกันจากหลายสื่อในอังกฤษนะขอเคาะกันออกมานะครับต้องย้ำกันก่อนผมไม่ได้ตั้งฉายาให้นะแล้วก็ในระดับทีมชาติของฮอยลุนเนี่ยเจ้าตัวทำให้หลายๆคนเนี่ยแปลกใจนะครับในการพัฒนาการของเขาในระดับทีมชาตินะครับซึ่งอย่างที่พูดกันไปครับผลงานในช่วงสองเกมนัดล่าสุดกับทีมชาติเดนมาร์กในทีมชุดใหญ่เนี่ยเจ้าตัวทำได้ดีแต่ว่าน่าเสียดายครับในช่วงฟุตบอลโลกเนี่ยเจ้าตัวไม่ได้แบบมีส่วนเกี่ยวข้องแต่โอเคตอนนี้นะครับเจ้าตัวมากดแฮตทริกได้แล้วก็ทำอีกสองประตูในเกมนัดล่าสุดมันก็เป็นการแสดงให้เห็นแล้วนะฮะว่าทีมงานที่มีการเลือกนักเตะในช่วงฟุตบอลโลกเนี่ยคิดผิดที่ไม่ได้นำตัวของเขาเนี่ยไปลุยฟุตบอลโลกด้วยนะครับส่วนเส้นทางเกี่ยวกับฮอยลุนในระดับสโมสรครับช่วงแรกๆครับในช่วงปีแรกที่ Academy กับโคเปนเฮเกนเนี่ยอดีตต้นสังกัดเนี่ยเขามีปีที่โดดเด่นกับ Academy นะแต่พอดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้รับโอกาสซึ่งฮอยรุนเนี่ยจะเป็นตัวสลับเปลี่ยนหมุนเวียนซะเยอะมากกว่านะครับในทีมชุดใหญ่นะฮะแล้วก็ถึงแม้ว่าเจ้าตัวไม่ค่อยได้รับโอกาสแต่ว่าก็สามารถทำประตูได้ถึงห้าประตูในศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับแต่ในลีกเนี่ยก็ยังหาประตูไม่ได้นะครับสุดท้ายเนี่ยนะครับพอมันมีเรื่องของการที่เจ้าตัวต้องการโอกาสการลงสนามเนี่ยแล้วก็โคเปนเฮเกนเนี่ยไม่สามารถมอบให้ได้เจ้าตัวเนี่ยก็ได้มีการย้ายไปอยู่กับทีมสแตมการ์ดนะครับสตอมการ์ดเนี่ยก็ดึงกันเข้ามาเพียงแค่สองล้านยูโรนะครับในช่วงเดือนมกราคมปีสองพันยี่สิบสองนะครับจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวก็เปลี่ยนแปลงทันทีครับทุกอย่างเปลี่ยนไปเลยนะฮะฮอยลุนเนี่ยจัดไปสี่ประตูจากการลงเล่นสามเกมนัดแรกให้กับสตอมการ์ดนะครับทีมใหม่ของเขานะฮะแล้วก็ตั้งแต่เขาอยู่จน เขาย้ายออกเนี่ยนะครับผลงานภาพรวมกดไปทั้งหมด สิบสอง ประตูให้กับสตอมกะนะครับแล้วก็ทางอตาลันตาเห็นผลงานก็เลยไปดึงตัวกันเข้ามานะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยผลงานก็บอกไปแล้วนะครับว่าเจ้าตัวลงเท่าไหร่ยิงได้เท่าไหร่แอสซิสต์เท่าไหร่นะครับผลงานก็ยกระดับขึ้นมานะครับซึ่งถือว่าฮอยลุนเนี่ยตอนนี้นะครับได้รับการจับตามองเป็นพิเศษไปแล้วนะครับที่หลายๆสื่อเนี่ยมองว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับอนาคตของนักเตะรายนี้ในช่วงซัมเมอร์นะครับและถ้าเกิดย้ายทีมเนี่ยจะถือว่าทางฮอยลุนเนี่ยจะมีการย้ายทีมที่รวดเร็วมากๆครับในแต่ละปีนะฮะเนื่องจากว่าอยู่กับโคเปนเฮเกนเนี่ยอยู่เพียงแค่สองซีซั่นน่ะ หนึ่งถึงสอง ซีซั่นประมาณนั้นนะครับอยู่ไม่นานนะครับก็ย้ายไปสตอมกะอยู่กับทางสตอมกะไม่นานก็ย้ายไปอตาลันตาและถ้าเกิดย้ายออกจากอตาลันตาในช่วงซัมเมอร์นี้อีกก็เท่ากับว่าอยู่กับอตาลันตาได้เพียงแค่ซีซั่นเดียวนะครับแล้วก็ย้ายไปอีกนะฮะแต่ละซีซั่นเนี่ยอยู่ได้ไม่นานครับมักจะย้ายเป็นประจำนะฮะก็ส่วนหนึ่งก็คือการพัฒนาของนักเตะด้วยนะฮะแล้วก็มันเป็นความต้องการของทางนักเตะด้วยที่ทำให้ต้องมีการย้ายบ่อยหน่อยนะครับแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องของการพัฒนานั่นแหละนะครับถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของการเริ่มต้นอาชีพที่ไม่ค่อยดีนะครับแต่ตอนนี้นะครับณปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเจ้าตัวเนี่ยกำลังพัฒนาในทิศทางที่ดีมากๆแล้วก็ถ้าพูดถึงแมนยูเนี่ยแมนยูต้องการศูนย์หน้าที่คล้ายๆกับฮาแลนด์หรือว่าคู่แข่งฮาแลนด์เนี่ยนะฮะเอาแบบคล้ายๆกันเนี่ยนักเตะอย่างราสมุส ฮอยลุนเนี่ยถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับทั้งเรื่องของอายุโครงสร้างนะครับเรื่องของคุณภาพอะไรต่างๆถ้าเกิดมองถึงอนาคตเนี่ยมันน่าสนใจนะฮะตอนนี้อาจจะยังแบบคาดหวังอะไรแบบไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะซื้อมาก็เอามาใช้ก่อนพัฒนากันไปเรื่อยๆนะฮะในแต่ละปีแล้วก็เราอาจจะคาดหวังได้ในอนาคตก็ได้นะครับก็อยู่ที่เอริก เทนฮากด้วยแหละส่วนหนึ่งว่าเขาจะชอบศูนย์หน้าแบบไหนดาวรุ่งไปเลยไหมนะครับซื้อแบบเน้นผลแบบระยะยาวนะฮะหรือซื้อแบบเห็นผลในตอนนี้นะฮะหรือว่าในช่วงปีหน้าไปเลยนะครับก็คือพวกในรายของเคนหรือว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนนั่นเองนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะฮะนี่คือเรื่องของสกู๊ปเกี่ยวกับราสมุส ฮอยลุนนะครับที่ว่ากันว่ามีความคล้ายกับเออร์ลิง เบราฮาแลนด์หรือว่าเป็น new เออร์ลิง เบราฮาแลนด์นะครับอ่ะก็จะเพิ่งขำนะเรื่องของ new ฮาแลนด์เนี่ย new อีกแล้วนะฮะแฟนผีส่วนใหญ่คิดแน่นอนครับว่า new อีกแล้วคำว่า new นำหน้าทีไรเนี่ยไม่รอดเป็นประจำครับแต่ว่ามันก็ไม่แน่นะบางทีเขาอาจจะทำได้ก็ได้นะทรงเขาก็ดีอยู่นะครับ